สวัสดีครับวันนี้สวนยายหนูอินเตอร์จะมาเก็บมะม่วงเบาใต้นะครับ เป็นมะม่วงลูกเล็กที่กินกับน้ำพริกเนี่ยอร่อยมากๆนะครับ ผมวันนี้มีเกษตรตัวน้อยนะครับ มาช่วยเก็บมะม่วงด้วยนะครับ เก็บไปสักพักก็จะเป็นลิงเกาะข้างหลัง <laughs> นะครับผมคือมะม่วงสายพันธุ์นี้นะครับ ปลูกไม่ถึงปีก็สามารถที่จะติดผลให้ทานแล้วนะครับ หนึ่งปีครึ่งถึงสองปีนะครับ ก็จะเริ่มติดผลดกเต็มต้นเลยนะครับ ก็สามารถที่จะเอามาดองหรือเอาไปจิ้มน้ำพริกบอกเลยว่ารสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับ ตามรูปก็คือลูกนี้คือแทบจะแบบกิ่งโน้มลงดินนะครับ ผมถือว่าดกมากๆนะครับ ยังไงฝากกดติดตามสวนยายหนูอินเตอร์ไว้ด้วยนะครับ ยังมีมะม่วงอีกหลายๆสายพันธุ์นะครับ แปลกๆนะครับ ผมจะมาอัพคลิปให้อยู่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ